พากันมาอาบน้ำ บูชารับโชค ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นำอาจารย์หงวนอยู่บ้านนั่น พระอาจารย์หงวนอยู่บ้านหยังก็ บ้านนาโพ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ค้ำให้ค้ำคูณลูกหลาน
อันไม่ใหญ่
เอา ขออธิษฐาน หมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดเสนียดจังไร
หอยนี่
ปล่อยปลา ปล่อยปลา ปล่อย อาบน้ำ บูชารับโชค
อุ้ย มีเจียวเลยอยู่เฮือนเอามา
ให้พระเพิ่นอาบน้ำมาอธิษฐานแม่ยายเจ้า อธิษฐาน
แต่เราไม่รู้เรื่องผัวได้ มานี่นะ เกี้ยวรุดนะ
เสื้อนี่คืองามใช่ไหม
ขอให้รวยๆ อย่างนั้นนะ
มีแต่รวย สุขภาพแข็งแรงเลยอะ
พระอาจารย์หงวน ยายมี
มักมองนี่นะ
โอ้ ยายมีอะ
ไปไกล
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยายมีเราถวายขันห้า ยายมีถวายขันห้าให้พระอาจารย์
ผู้เดียวนี่
ไม่ได้ถวายอะ
แล้วเทลงหั้นแล้ว
ถวายแล้ว
ยกมา ยก เออ
โอ้ย ขวมแล้วเนาะ ขวมแล้ว
ยกเอาสิไป
อ่ะ ปะ
ขวมหมด
มันจิความ
ขวมหมด น้ำท่วม น้ำท่วม
เพื่อนคนพิการ
น้ำมนต์คว่ำ
พิการ
นี่เด้ยายนี่เด้
เป็นหยัง
โอ้ย มันเจ็บแข้งเจ็บแขนแล้ว
ธรรมดา ธรรมดา สัตว์โลก อันนี้เดี๋ยวนะไปใกล้เหรอ ปูปลาหอย
ยกไปไหม
หอยกับอัน หอยกับเอี้ยนค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์ เอา ปล่อย อ่อนให้น้ำแน่ พระปล่อยปลาให้แน่เด้อ ปลากับเอี้ยน เอี้ยนกับหอย
ของเบอร์ไทยเบอร์ปูแหละ
เออ นอนยันตีนยันใส่โลด
โอ้ย
โอ้ย พระเพิ่นงามๆ พระ
ก็อยากกินข้าว
โอ้ย เห็นหน้าพระว่าอยากกินข้าว
บ่มีแนวกินอ่ะ
นี่แล้ว กินหมดแล้ว
ไม่บอกก็มากิน
ดันลูกกระถิ่นนะ
เรื่องมันมี
แต่บอดมันก็มาได้นี่
มา
มาซุมื้อเหรอ
อืม
โอ้
อีดำมาบ้า
ดำ
อีดำตา